สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมารีวิวเลนส์ตัวนี้กันนะครับเป็นเลนส์ Canon FD 85 f1.2 นะครับตัวนี้เป็นเมาส์ FD นะครับที่ติดอยู่บนกล้องของ Fuji GFX 50s Mark II นะครับตัวนี้เป็นเลนส์มือหมุนนะครับที่ไม่สามารถทำ auto focus ได้แต่มีค่ารูรับแสงที่ f1.2 นะครับแล้วก็เป็นเลนส์ที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆดูตอนนี้จะเห็นเลยว่ามีขนาดไม่ใหญ่ซึ่งปกติแล้วระยะ 85 f1.2 เนี่ยหรือเป็นเลนส์ของทางค่ายของ fuji เนี่ยจะเป็นเลนส์ตัวนี้ครับเลนส์นี่ตัวนี้เป็นเลนส์ 80 f1.7 นะครับจะเป็นเลนส์ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ700 กว่ากรัมนะครับก็มีขนาดอยู่ประมาณนี้ฟิลเตอร์77 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ auto focus นะครับสามารถทำ auto focus ได้ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเรามาดูตัวเลนส์ตัวนี้นะครับที่ติดอยู่บนกล้อง GFX กันว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของเลนส์ตัว Canon FD 85 f1.2 นะครับติดอยู่บนกล้อง Fuji GFX 50s Mark II นะครับก็ตัวนี้จะเป็นลักษณะของตัว body กล้องนะครับเวลาติดออกมาจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งการผ่านอะแดปเตอร์เนี่ยของผมจะผ่านทั้งหมด2ตัวนะครับตัวแรกจะเป็นตัว FD to M mount นะครับแล้วก็เป็น M mount to GFX นะครับข้อดีของผมที่ต้องการใส่แบบนี้ก็เพื่อเวลาที่เราถอดตัวเลนส์นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวหน้าทัชของตัวกล้องนะครับก็คือเราถอดไปเลยแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้ไว้ที่กล้องตลอดเวลาเวลาที่เราใช้งานเลนส์ mount M ตัวอื่นเนี่ยเราก็แค่เอามาเสียบใส่เลย ก็จะได้ใช้งานได้ทันทีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ M mount เนี่ยเป็นเลนส์มือหมุนที่ค่อนข้างหาง่ายในท้องตลาดแล้วก็มีค่อนข้างให้เลือกเยอะผมก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีการแปลงแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นนะครับก็จะมีตัวตรงนี้นะครับที่เป็นตัว ค่าปรับรูรับแสงนะครับของตัวเลนส์เวลาที่เราปรับรูรับแสงเนี่ยหน้าเลนส์เขาก็จะ มีการยืดหดนะครับแบบนี้มีการขยายเข้าออก ก็ที่ 1.2 ก็จะได้ตรงนี้นะครับเป็นขีดเดียว ขีดเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการหมุนช่วยนะครับ เป็นหมุนโฟกัสนะครับก็จะมีการยื่นของกระบอกขึ้นมาเล็กน้อย ก็เลนส์ก็มีน้ำหนัก ก็มากกว่าเลนส์มือหมุนปกติครับเพราะว่าหน้าเลนส์เขากว้างแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะครับเพราะว่าอยู่บนกล้อง GFX ก็จับถนัดมือแล้วก็ใช้งานได้ดีเดี๋ยวเรามาลองเปิดกัน อันนี้ตัวกล้อง GFX นะครับจะมีตัวช่วยในการโฟกัสค่อนข้าง หลากหลายนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดู เบื้องต้นแสงอาจจะสะท้อนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ ใช้งานตัวจอตรงเล็กๆตรงนี้ครับช่วยโฟกัสได้จะขยายนะครับแล้วก็ตัวจอใหญ่จะเป็นตัวจอหลัก แล้วก็เรื่องหนึ่งครับคือตัวโฟกัสใกล้สุดของตัวเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 0.9 เมตรนะครับ เป็นการโฟกัสที่ใกล้ที่สุดของเลนส์ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาทำคลิป on hand ให้ดูต่อไปนะครับ ว่ามิติภาพที่ได้ออกจากเลนส์ตัวนี้มา มีในลักษณะแบบไหน แล้วก็มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเดิน on hand ให้ดูกันนะครับสำหรับตัวเลนส์ตัวนี้นะครับ FD Canon 85 f1.2 นะครับติดอยู่บนกล้อง GFX 100s นะครับเป็นกล้อง 100 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นนะครับการเซตค่าต่างๆ ของตัวกล้องจะเป็นค่าอะไรบ้างนะครับของผมตอนนี้นะครับตัวกล้องจะเป็นค่าที่ถูกเซตไว้เป็นตัว Speed Shutter ที่เป็น ตัวโหมด A นะครับเพื่อให้ Speed Shutter เนี่ยเป็นโหมดที่เขาปรับให้เรา auto นะครับแล้วก็ ISO เนี่ยจะเป็น ISO auto เหมือนกัน แล้วก็ส่วนรูรับแสงเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่ 1.2 นะครับเพื่อที่จะได้ดูมิติภาพที่เลนส์ตัวนี้ทำได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัว film simulation เนี่ยผมให้เป็นตัว Classic Chrome นะครับของทาง fuji ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่ามหาราชนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินเล่นๆกันดูว่าที่ถ่ายออกมาจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองถ่ายเล่นกันเหมือนเดิมนะครับว่า มีตรงไหนบ้างที่จะให้มิติภาพเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายมุมนี้ดูหน่อยนะครับ เพื่อดูมิติภาพนะครับ ฉากหลัง ตัวนี้เราใช้ตัวโหมดโฟกัสช่วยนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่าย เดี๋ยวเราลองถ่าย ตรงนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันดีกว่า เราลองดูภาพมุมนี้กันนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ครับ ออกมาประมาณนี้ ว่าลักษณะภาพออกมาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ติดอยู่บนกล้อง GFX 100s นะครับ ที่ได้ทำการเอามารีวิวกัน เดี๋ยวเราลองดูมุมนี้กันหน่อย อันนี้มิติ เราลองดู มิติในมุมนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายกันไปเรื่อยๆครับแล้วเรามาลอง ดูภาพกัน ตรงนี้ก็จะเป็นมิติภาพที่ได้นะครับจากเบื้องต้น เราดูกันจากทางหลังกล้องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดภาพให้ดูบนคอมกันอีกที แต่ภาพค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วก็น่าประทับใจมากนะครับ เดี๋ยวเราลอง เราลองดูภาพมุมนี้กันนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟล์บนคอมกันอีกทีว่าไฟล์ภาพที่ได้เนี่ยมีมิติภาพเป็นยังไงแล้วก็มีความคมชัดแบบไหนบ้างนะครับเพราะว่าเลนส์ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่มีอายุค่อนข้างเยอะ แต่สามารถใช้กับบนกล้อง เราก็สามารถใช้ manual focus ได้นะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้วก็ในกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองถ่ายไปอีกสักภาพสองภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ในลักษณะต่างๆนะครับ ตัว ฟังก์ชันเต็มนะครับของตัว เป็นแบบ medium format นะครับไม่ได้ crop sensor ใดๆเลย ครับ เดี๋ยว ตอนนี้ หลังจากที่เราได้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ดูภาพบนคอมกันต่อเลยนะครับว่าภาพที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ไปถ่ายภาพมานะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพบนคอมกันนะครับว่าภาพที่ได้เป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมเปิดด้วยโปรแกรม Lightroom นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ ตัวนี้ใช้เป็นตัวเลนส์ Canon FD 85 f1.2 บวกกับตัวกล้อง GFX 100s นะครับตัวกล้องตัวนี้มีคุณสมบัติตัว ขนาดของภาพนะครับที่100ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเรามาซูมดูภาพกันแล้วก็มิติภาพที่ได้ ของตัวนี้นะครับบวกกับเลนส์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นภาพแรกนะครับที่ได้ถ่ายเพื่อนๆอาจจะได้เห็นจากในคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรายละเอียด detail นะครับที่ผมพยายามโฟกัสนะครับตัวเลนส์ตัวนี้เป็นมือหมุนนะครับใช้ manual focus ในการทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นมิติละลายหลังนะครับ bokeh จะออกประมาณนี้ ที่ได้นะครับจะออกสีนวลๆนะครับตัวนี้ใช้ตัว ฟิล์ม simulation ตัว Classic Chrome นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิติเบลอหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพถัดไปครับภาพถัดไปก็จะเป็นภาพนี้ครับเพื่อนๆอาจจะเห็นกันละว่ามีมิติเป็นยังไงนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับเป็น รายละเอียดที่ถ่ายคนนะครับด้านนอกที่ผมได้ถ่ายไปก่อนหน้าเดี๋ยวเราขอซูมดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดที่ผมพยายามโฟกัสนะครับจะเป็นบริเวณนี้ ในรายละเอียดที่ได้นะครับก็มีความชัดเจนนะครับ เห็นรายละเอียด detail เลนส์มือหมุนเนี่ยอาจจะไม่ได้คมมากนะครับแต่ก็ให้รายละเอียดภาพที่ดีอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นลักษณะมุมนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาซูมดูครับ ตัวนี้ก็ยังเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ มากๆมิติภาพก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาเลนส์มือหมุนนะครับเอามาใช้ร่วมกับตัว GFX เนี่ยลองดูเลนส์ตัวนี้ครับเลนส์ Canon FD 85 f1.2 เนี่ยเป็นเลนส์ที่น่าใช้มากๆแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหายากด้วยในปัจจุบันนะครับมิติ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ bokeh ค่อนข้างสวย ละลาย ได้ดีครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูภาพถัดไปครับ อันนี้คือจุดที่ผมพยายามโฟกัสนะครับมิติก็จะออกประมาณนี้เลย อันนี้คือโทนเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้แต่งใดๆไม่ได้หมุนภาพไม่ได้ปรับภาพอะไรเลย ออกมาจากกล้องแล้วก็เปิดให้ดูเลยเป็นไฟล์ RAW ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความคมชัดนะครับที่ ได้ในตัวเลนส์ตัวนี้แล้วก็ตัวกล้อง medium format แล้วก็มิติภาพนะครับจะออกมาประมาณนี้ อันนี้ผมถ่ายตอนที่พระท่านกำลังเดินนะครับ ก็ได้ลักษณะออกมาประมาณนี้ ทุกภาพนะครับเปิดที่ f1.2 นะครับ เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูในรายละเอียดของตัวมิติละลายหลังที่ได้นะครับ ว่าเป็นยังไงทั้งละลายด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดปตื้นลึกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนกันที่ได้นะครับ ภาพถัดมาครับ ภาพนี้เหมือนผมจะโฟกัสอยู่ที่บริเวณอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลย คมชัด ใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นมิติภาพนะครับที่ได้เกิดขึ้นบนเลนส์ตัวนี้บวกกับกล้อง medium format นะครับ ตัวนี้ผมเปิดเต็มนะครับ ไม่ได้มีการ crop เซนเซอร์ใดๆ ตัว bokeh ก็จะออกลักษณะประมาณนี้เลย ไปดูภาพถัดไปครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูไปทีละภาพนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองดูว่าโทนภาพหรือว่ามิติภาพเนี่ยเป็นลักษณะที่ชอบหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถ่ายตอนพระท่านกำลังเดินเหมือนกันก็รีบโฟกัส ก็สามารถทำโฟกัสได้ดีครับ เพราะว่ามีตัวช่วยในการที่จะหมุนโฟกัส ก็ถือว่าได้ภาพมาแต่อาจจะไม่ได้คมชัดเป๊ะเหมือนเลนส์ออโต้นะครับ แต่เลนส์มือหมุนเนี่ยมันมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้ในส่วนมืดนะครับ เดี๋ยวผมลองดึงไฟล์ให้ดูนะครับว่าถ้าเราดึงไฟล์ขึ้นมาเนี่ย ดึงส่วนมืดส่วนสว่างลดไฮไลท์เนี่ย เราจะได้อะไรบ้าง อันนี้เราก็จะเห็นเงานะครับ ตอนแรกเนี่ยเราไม่เห็นเงาเลย แต่พอเราลดเนี่ย เราเห็นเลยว่าเงาเกิดขึ้นมา หรือว่าถ้าเราลด Shadow ปื้นลงไปเนี่ย เราก็เห็นเงาชัดเจน รายละเอียด detail ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าเราจะเปิดส่วนเงาขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นรายละเอียดที่เปิดขึ้นมา เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นนะครับ ในการทำงาน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งภาพนะครับ ที่ผมได้ทำการถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมขอซูมดูนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้มิติ อันนี้คือส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับ ที่ขอบของ 100 ล้านพิกเซลนะครับ ต่อมาภาพเพิ่มเติมครับ ที่ผมได้ถ่ายต่อจากที่ได้หยุดเดินไปนะครับ ก็จะมีภาพราวๆนี้นะฮะ ที่ถ่ายออกมา อันนี้คือเป็นมิติของ medium format นะครับ ภาพที่ได้ค่อนข้างละมุน แล้วก็มีความเป็น pop up ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพถัดไปภาพสุดท้ายนะครับที่ได้ถ่ายมา ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเลนส์ Canon ตัวเนี้ย มันน่าใช้สำหรับเพื่อนๆหรือไม่นะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าตัวเลนส์ตัวเนี้ยบวกกับตัวกล้องที่เป็น medium format เนี่ย ได้มิติภาพออกมาประมาณไหนมีขอบภาพมืดน้อยแค่ไหน อันนี้อย่างนี้ผมให้ดูก็จะมีส่วนมืดโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยมากๆ เราสามารถแก้ด้วยโปรแกรม Lightroom ได้โดยที่เราไปแก้ตรงนี้ครับ ที่เขาเขียนว่าที่เป็นตัวจุดที่เขาเขียนว่า Vignette นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บนะฮะ เราสามารถแก้ได้เลย ตัวนี้ครับ ตรงนี้นะฮะเราก็แก้ได้ ลดนิดนึงก็เปิดขึ้นมาก็หายแล้วครับ ตัวนี้ ก็จะดีขึ้น ครับ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ แต่ถ้ามีไว้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่มุมมองแต่ละคน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ เราจะทำคลิปออกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นสินค้า IT หรือว่ากล้องเลนส์ตัวไหนต่างๆที่เพื่อนๆสนใจแล้วทางผมมีของก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ